ครับ สวัสดีนะครับ ในตอนเช้าๆเนาะครับ ของวันที่ 13นะครับ13 มกราคม 2566เนาะครับ นี่ครับ มื้อนี้ก็เป็น ตอนเช้าๆเนาะครับ ก็เข้าสวนเนาะครับ ก็ ข้างที่เห็นข้างหลังนี่ครับ เป็น บ่มันควนเนาะครับ หลังจากฝนตกมา2 วันเนาะครับ ก็ มื้อนี้วันที่3เนาะครับก็ บ่รู้ว่า หมอกนะครับมาจังไดเนาะครับมืดฟ้ามัวดินเนาะครับ นี่ครับสวนของเฮา ก็เป็น เดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องให้เบิ่งชัดๆเนาะครับ ครับ บรรยากาศในสวนเนาะครับ ช่วงเช้าๆเนาะครับโซนนี้จะเป็นโซน พืชผักอายุสั้นเนาะครับ แตงก็เริ่ม ใกล้จะได้เก็บแล้วเนาะครับนี่ครับบรรยากาศ ตอนเช้าๆเนาะครับ วิสัยทัศน์ไม่ค่อยดีเนาะครับท่านใด มีการขับขี่กะโปรดระมัดระวังกันด้วยเนาะครับ ครับ เป็นปรากฏการณ์ที่คนในเมืองกรุง เนาะครับอาจจะไม่เคยสัมผัสเนาะครับ ทุกเสาร์เขาก็จะ เป็นผลดีครับฝนตกมา2-3 วันแล้วก็มีหมอกลงหนาบ่ได้ ลดเนาะครับ นี่ครับอัปเดตมะเขือ เขียวมานี่เนาะครับที่เขาปลูกไว้โตเร็วมากเนาะครับ ครับ ค่อนข้างจะโตเร็วเลยเนาะครับใบ ใหญ่เนาะครับ3 อาทิตย์พอดีเนาะครับโอ้ย ขอโทษครับ2 อาทิตย์พอดีเนาะครับ ที่ลงดินไป นี่ แตงขี้ไก่หน่อยเนาะครับ ที่เขาอัปเดตในคลิปก่อนก็จะ นี่ครับ เริ่มเป็นลูกเล็กๆเนาะครับอีกบ่ถึงอาทิตย์ก็จะได้เก็บเนาะครับ พาไปเบิ่ง ผมมีหยังครับมาอัปเดต สวน นะครับ ทางเดินที่ เราต้องมาทุกวันเช่นเคยนะครับ ครับ บรรยากาศ สุดยอดครับคนในเมืองบ่เคยเห็นแน่นอนครับบรรยากาศแบบนี้นะครับ ครับกล้วย ปลูกไว้เนาะครับก็ กำลังแท่งปีเนาะครับ ครับ กล้วยเริ่ม จะแก่แล้วเนาะครับ ออกลูกเยอะครับกล้วย ครับ ก็ประมาณ10กว่าถึง20เครือนะครับ ฝรั่งก็ได้เก็บ เสร็จแล้วนะครับก็กำลังเริ่มห่อไม้นะครับฝรั่งของเฮา ครับ บรรยากาศ ดีมากครับมื้อนี้ ครับฝรั่งก็เริ่มได้ห่อไม้นะครับ ก็เริ่มเป็นดอก ติดดอกติดผลนะครับ ครับบรรยากาศเศร้าๆนะครับ ฝรั่งกิมจูนะครับ พาเบิ่งกล้วยนะครับสวนกล้วยนะครับ สำรวจทุกวันนะครับนี่ครับ นี่ครับกำลัง แท่งปีครับอีก ต้นหนึ่งนะครับ ท่านใดครับพี่กับปวดระมัดระวังนะครับ เพราะว่าวิสัยทัศน์บ่ดีมาได้นะครับวันนี้ นี่ครับกล้วย กำลังจะพ่อ เก็บไป กินนะครับ นี่ครับ พืชผักของเฮาที่ปลูกไว้ก็จะ ถูก น้ำหมอกเนาะครับถูกฝนถูกน้ำหมอกก็จะสวยงามครับ นี่ครับฝรั่งกิมจูเนาะครับ เริ่มออกดอกเยอะเนาะครับ รุ่นต่อไปเขาก็ออกดอกไม้เฮาได้เก็บกินเก็บขายนะครับ มะเขือมือเศร้าก็ได้เก็บไปแล้วนะครับทำการเก็บไปขายแล้วนะครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนสวนกล้วยเนาะครับ กับมะม่วงนะครับ มะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ เดี๋ยวจะมา นี่ครับส่วนสวนกล้วยนะครับ พาพี่พาน้องย่างเบิ่งบรรยากาศเนาะครับ บรรยากาศเช้าๆนี่ครับ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองก็ เริ่มได้ห่อแล้วเนาะครับ ครับ บรรยากาศสวนกล้วยพวก แถวนี้จะยังบ่โตเนาะครับเพราะว่าทยอยปลูกเนาะครับ ไม่ได้ปลูกพร้อมกันเนาะครับ ก็ จะนี่ครับบรรยากาศ สุดยอดครับดีมากครับ ต้นกล้วยนะครับนี่ ต้นเล็กๆถึงเวลาเขาก็จะแท่งปีเนาะครับ แต่ว่าบ่ต้องห่วงนะครับต้นกล้วย ต้นลูกเขานี่ครับที่เกิดขึ้นมาใหม่ เขาจะมีต้นที่ใหญ่แล้วก็สมบูรณ์กว่าต้นแม่ของเขาแน่นอนครับ ครับ ทยอยเริ่มปลูกใหม่เนาะครับ จะเป็น สวนกล้วย ครับ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับแจมกันเนาะครับ ครับทางเดินที่ต้องเดินทุกวันเนาะครับ การปลูกผสมผสานเนาะครับ ครับ สวนกล้วยที่ปลูกหลังๆก็ยังบ่โตเนาะครับ ส่วนนี้จะเป็น สวน มะม่วงเนาะครับน้ำดอกไม้สีทองเนาะครับ อยู่ข้างบนนี่กับประมาณ100ต้นเนาะครับ ครับ ครับบรรยากาศนะครับ ตอนเช้าๆเนาะครับ ประมาณเดี๋ยวไปประมาณ100 เมตรนี่จะบ่เห็นหยังเลยเนาะครับ นี่ครับกล้วยที่เขาปลูกไว้ เขาจะ ที่เขาตัดต่อไว้เนาะครับ ที่เขาตัดครึ่งต้นเนาะครับเขาจะบ่ ชะงักกันจะเลื่อนเติบโตเนาะครับนี่ จะเลื่อนเติบโตดีมากเร็วเร็วกว่าบ่ตัดเนาะครับ พากลับครับเพราะว่า มองบ่เห็นทางนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นบ่อปลานะครับที่เปิดให้ตกนะครับ เดินกลับมานี่จะเป็น ถั่วนะครับถั่วฝักยาวที่ปลูก รุ่นที่3นะครับ ครับ พวกรุ่นที่2นะครับรุ่นที่2ก็เก็บขาย จะหมดรุ่นแล้วนะครับกำลังจะ เก็บขายเป็นเดือนกว่าแล้วนะครับ รุ่นนี้ สร้างรายได้ให้พอสมควรนะครับ ครับจะเป็นโซนของถั่วนะครับถั่วฝักยาวนะครับ เขาก็จะปลูกเป็นรุ่นเป็นรุ่นนะครับ บ่ให้ขาดนะครับ การปลูกแบบผสมผสานนี่จะ เขาจะขายอย่างละนิดละหน่อยนะครับแต่หลายอย่างนะครับ ก็พอได้มีรายได้นะครับนี่ครับ ถั่วที่ปลูกใหม่นะครับ กำลังงามนะครับ กำลังแตกยอดนะครับ ฝั่งนี้ก็จะ หมดรุ่นแล้วนะครับ ก็ เริ่ม จะได้เก็บ รุ่นใหม่นะครับ นี่ครับจะเป็น เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งฝรั่งกิมจูที่ปลูกใหม่นะครับ ครับ โซนนี้จะเป็นฝรั่งกิมจูบนขั้นหน้านะครับ ครับเพิ่งปลูกได้บ่ถึงอาทิตย์นะครับนี่ ฝั่งนี้จะปลูกไว้2 เดือนแล้วนะครับนี่ จะปลูกไว้2ฝั่งนะครับ นี่จะเป็นแจมด้วยถั่วนะครับถั่วฝักยาวนะครับ กำลังจะได้เก็บอีกรุ่นหนึ่งนะครับนี่ครับ กำลังกิมจูนะครับ ปลูกไว้ประมาณ2 เดือนเริ่มแตกนะครับ ครับ พี่พาน้องเนาะครับมาเบิ่งบรรยากาศนี้ครับ ใบเขียวสวยดีครับเพิ่งปลูกได้1 อาทิตย์เนาะครับ แต่ยังบ่ใส่ปุ๋ยเนาะครับ วันนี้คงจะได้ใส่ปุ๋ยเนาะครับ ครับ เป็นทางเดินที่ ค่อนข้างมาเดิน ตอนเช้านี่บรรยากาศดีครับเราก็มีความสุขครับ ครับ กำลังกิมจูเนาะครับ อยู่ขั้นหน้าขั้นนี้ประมาณ24 ต้นเนาะครับ ที่ทำการปลูกไว้จะปลูกห่างประมาณ2 เมตร 50เนาะครับ นี่ครับ ครับกำลังกิมจูเนาะครับ เตรียมด้วยถั่วฝักยาวนะครับเพื่อบ่ให้ เสียพื้นที่เนาะครับปล่อยพื้นที่ว่าง ก็บ่เป็นประโยชน์มาได้นะครับนี่ครับ ชุดนี้จะ บ่รีบเอาลูกเนาะครับ ถ้าเขาเกิดดอกมากก็จะ ปิดทิ้งเนาะครับ ชุดนี้ก็จะรอประมาณ6 ถึง 7 เดือนเนาะครับ ยังสิไว้ลูกเนาะครับ ครับ ปิดทิ้งเลยเนาะครับ แต่รอให้ต้นเขาสมบูรณ์ก่อนเนาะครับบ่เหมือน ที่ปลูกไว้อีกขั้นหนึ่งเนาะครับ ขั้นนั้นเป็นรุ่นทดลองเนาะครับ ทดลองไว้ลูกเนาะครับเดี๋ยวขั้นนี้ก็จะ ทดลอง <coughs> ขออภัยครับ ทดลองไว้ลูกที่6 ถึง 7 เดือนนะครับ บรรยากาศ สวยงามเนาะครับนี่จะเป็น บ่อปลาเนาะครับกับปรับปรุงยังบ่ทันได้เสร็จเนาะครับ ก็มีเพื่อนๆนักตกปลาทยอยมาเรื่อยๆเนาะครับ ทุกวันอาทิตย์เนาะครับ ครับ <coughs> บรรยากาศเป็นโซนของบ่อปลาเนาะครับ วิสัยทัศน์บ่ดีครับ ก็จะมี ต้นมะม่วงนะครับ เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์ซี่เนาะครับ ตัวนี้ก็ กำลังทยอยห่อเนาะครับที่กำลังเป็นติดดอกก็ รุ่นใหม่ก็ยังมีเนาะครับ รุ่นแรกที่เราได้ห่อไว้ก็ นี่ครับ ก็บ่เข้าใจคือกันเนาะครับปีนี้ ก็จะมะม่วงก็จะ เป็นสองรุ่นเนาะครับ นี่ครับรุ่นแรกที่เรา ต้นเตี้ยๆเนาะครับ รุ่นแรกที่เราได้ห่อไว้เนาะครับ ต้นเขา ครับก็ขออภัยเนาะครับ เมื่อกี้ก็มีช็อตเด็ดเนาะครับ ก็ลื่นล่มเนาะครับ <laughs> ลื่นล่มไปหน่อยนึงเนาะครับ เพราะว่ามันเป็นคู่เนาะครับขั้นคู่สูงเนาะครับ ก็จะ มา อัปเดต ลูกม่วงให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับนี่ครับ ทำการห่อไว้เนาะครับ ลูกสวยลูกยาวครับ เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์ซีเนาะครับ ผลค่อนข้างจะสวยเป็นชุดแรกเนาะครับ ชุดสองกะ เริ่มกำลังทยอยออกดอกเนาะครับ ปีนี้ก็จะเป็นสองรุ่นเนาะครับ เมื่อกี้ก็ลงขั้นคู่มากอะ ลื่นครับ เกิดช็อตเด็ดเนาะครับ ครับ บรรยากาศมืดฟ้ามัวดินเนาะครับ ขั้นคู่นี่ก็จะมี เป็น บวบงูเนาะครับ ที่หมดรุ่นแล้วเนาะครับเครือเขาก็จะแห้งเหี่ยวลงไปเนาะครับ นี่ครับตัวฝักยาวเนาะครับ ส่วนขั้นคู่นี่จะเป็น บวบงูเนาะครับ ปลูกไว้ก็ได้เก็บกินเก็บขายไป หมดชุดเนาะครับลงทุน10 บาทเนาะครับ ซองละ10 บาทเนาะครับ นี่ครับก็ยังเหลือลูก ไว้ให้ เก็บกินเนาะครับ ก็ อัปเดตไว้เพียงแค่นี้เนาะครับมื้อนี้ ท่านใดที่ชอบ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะครับ ขอบคุณทุกๆการรับชมนะครับ ขอบคุณ ทุกๆการติดตามนะครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ